เป่าปูดมาดอกนี้นะ โอ้โห super mega มา 5,500
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ UFA-AMB นะคะเว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้นะคะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว UFA-AMB นะวันนี้เจ๊ก็จะมาเล่นเกม Dragon Hatch นะทุกคน แม่มังกรพยองเดชนะคะวันนี้ก็หอบทุนมาไม่มากนะคะทุกคนหอบทุนมาแค่ 1,000 เนาะขออนุญาตกดเล่น bet ใส่ bet 100ไปเลยทุกคน ขอแบบแอบเล่น bet หนักดูนะเพราะว่าเรามาเปิดยุทธครั้งแรกมาดูกันว่าเราจะปังจะปัวหรือเปล่านะฮะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะทุกคนมาลุ้นกันว่ายุทธใหม่ของเจ๊มันจะปังหรือเปล่านะฮะ มาปลุกแม่มังกรให้ตื่นนะเราต้องตีไข่4ใบนะให้แตกนะแม่มังกรค่อยตื่นนะทุกคน โอ้เกมนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเหมือนกันนะทุกคน ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหไหลต่อเลยอ่ะปลุกแม่มังกรตื่นเลยนะ กระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบมาโอ้โหดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ้าโอ้โห 3,000 นะไหลต่ออีก เอาเรื่องไหมล่ะกระทืบกระทืบเข้าไปอีก กระทืบไหมอีกกระทืบไหม โอ้โหไหลต่อเลยทุกคนมาดิเอ้ย โอ้ยต้องโดนแล้วปะเนี่ยแม่มังกรต้องตื่นแล้วปะเนี่ยโอ้โหตื่นแล้วนะทุกคนเอาเรื่องว่ะ แม่มังกรตื่นแล้วนะจ๊ะ โอเคครับผมโบนัสก็แจกเร็วแจกง่ายมากนะ ฝากกันไว้ด้วยนะทุกคน โหใครอยากตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะ มาลุ้นกันนะทุกคนโอ้โหดอกนี้เป่าปูดมาโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย900นะโอ้โหไปต่อไปต่อ ฟีเจอร์มังกรไฟมาโอ้โหเสียดายนะทุกคน เราได้มาก่อนหน้านี้แล้วไงนะทุกคน big win มา super mega มา 5,500 นะทุกคนโอ้โหโบนัสอะไรจะแตกเร็วแตกง่ายนะทุกคน3นาทีนะยังไม่ถึง3นาทีโบนัสแตกนะแม่มังกรตื่นนะบวกมา 5,100 เลยทีเดียวนะทุกคนโอเคนะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้นะคะขอเข้ามาได้เนาะฝากกันไว้ด้วยนะคะ UFA-AMB นะมาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้เจ้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย